สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุขครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับนานาประเทศทั่วโลก แต่ด้วยพลังความสามัคคีและความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุข ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ตลอดจนพี่น้องอสม และที่สำคัญก็คือพลังความร่วมมือของคนไทยทุกคน เรากำลังจะข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน และประเทศไทยจะกลับมาเป็นเมืองที่สุขสงบ และเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว นักลงทุนจากต่างชาติอีกครั้งหนึ่งครับ การดำเนินงานในช่วงหนึ่งปีต่อจากนี้ กระทรวงสาธารณสุขจะยังคงให้ความสำคัญสูงสุด ในการสนองต่อโครงการพระราชดำริทางด้านสาธารณสุขในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พร้อมทั้งนำองค์ความรู้ด้านสาธารณสุข มาสร้างชาติ ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในทุกมิติ เพิ่มศักยภาพสถานพยาบาลของรัฐให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพได้ง่ายและรวดเร็ว เสริมสร้างศักยภาพการแพทย์ปฐมภูมิให้ทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว ผู้สูงอายุได้รับการดูแลแบบองค์รวมครบด้าน ต่อยอดโครงการ สามสิบ บาท ให้รักษาได้ทุกที่ ไม่ต้องมีใบส่งตัว เพิ่มศักยภาพการรักษาโรคมะเร็งให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ พัฒนาพืชสมุนไพร กัญชง กัญชา กระท่อม และภูมิปัญญาไทย เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ รวมทั้งพัฒนาศูนย์ข้อมูลกลางสุขภาพของประชาชน ให้ทันสมัย มีมาตรฐาน มีความรวดเร็ว ซึ่งความสำเร็จต่างๆ ในการดำเนินงานที่กล่าวมานี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรของชาวสาธารณสุขทุกคน เพื่อบรรลุตามเป้าหมาย ประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง ในนามของกระทรวงสาธารณสุข ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โปรดคุ้มครองให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดไป ขอบคุณครับ